สวัสดีครับ เช้านี้ก็ พามาชมนะครับ การปรับเคลียร์ หน้างานนะครับ กับเคลียร์พื้นดินนะครับ ปรับเคลียร์พื้นดินเพื่อ ให้น้ำระบายดีนะครับ เป็นการเคลียร์พื้นที่ยามเช้านะครับ สำหรับวันนี้ ตอนนี้รถแมคโครก็กำลังนะครับขุดลอกดินออกปรับเพื่อปรับระดับนะครับ ให้ต่ำกับเสมอ จุดนี้นะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงก็ต้องเคลียร์พื้นที่ออกไปเยอะค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับวันนี้ ไม่แน่ใจว่าจะแล้วเสร็จหรือเปล่านะครับ อ๋อนี่นะครับ ถ้าขึ้นมายืนที่มุมสูงก็จะเห็นนะครับ พื้นที่ที่จะต้องปรับเคลียร์ไปนะครับ จะต้องเป็นระนาบเดียวไปกันไปทั้งหมดนะครับ สำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ เช้านี้ ก็วันนี้พามารับชมนะครับ การ ใช้เครื่องจักรหนักนะครับ ปรับเคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ใช้สอยต่อไปนะครับ ก็ เป็น พื้นที่โดยรอบนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะต้องปรับเคลียร์ ออกไปทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ได้ระดับ ให้สระลูกนี้นะครับ น้ำไหลได้เพราะตอนนี้สระลูกนี้นะครับ สูงกว่าระดับพื้นในนะครับ พื้นในกำแพงที่เห็นอยู่นี่ก็คือด้านในต่ำกว่าเยอะนะครับ เราจะต้องมาปรับเคลียร์ด้านนอกลงให้ต่ำนะครับ เพื่อทำเป็นสระแล้วก็ให้ระบบน้ำด้านในนะครับ ไหลออกมาได้สะดวกนะครับ เพราะตอนนี้ระดับข้างนอกสูงกว่านะครับ น้ำก็เลยไม่สามารถถ่ายเทได้ จำเป็นจะต้องปรับเคลียร์พื้นที่นะครับ ทั้งหมด ตอนนี้เป็นการระบายน้ำชั่วคราวนะครับ ระบายน้ำชั่วคราว พอแล้วเสร็จนะครับทำการแก้ไขแล้วเสร็จก็ จะหักทางน้ำนะครับ หักทางน้ำให้กลับมาที่สระเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้ ช่างมือหนึ่งมือเดียวนะครับ พามารับชมนะครับ การปรับเคลียร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็พามาติดตามรับชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ